สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถแทรกเตอร์ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการเกษตรกรรมบ้านเรา นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Siam Kubota Tractor รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อชาวไร่ชาวนาไทยโดยเฉพาะ บอกเลยว่าความคุ้มค่าความทนทานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ถูกอัดแน่นมาเต็มคัน เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับสำหรับสยามคูโบต้ารุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาในโทนสีขาวสะอาดตาสร้างความรู้สึกหรูหราและพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนๆตัวบอดี้ถูกออกแบบให้มีความโค้งมนแต่ยังคงความแข็งแรง ทนทานมาพร้อมกับโครงสร้างเหล็กที่หนาและแข็งแกร่ง สามารถรองรับการทำงานหนักในทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นดินโคลนทุ่งนาหรือไร่อ้อยก็สามารถลุยได้สบาย ถัดมาที่เรื่องของเครื่องยนต์คูโบต้าใส่มาให้เครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีพลังสูงกว่า หนึ่งร้อย แรงม้าเน้นแรงบิดที่ต่อเนื่องเหมาะสำหรับการใช้งานลากจูงหรือไถพรวนดินหนักๆระบบการจ่ายน้ำมันถูกพัฒนาขึ้นใหม่เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเดิม ลดต้นทุนการทำงานของเกษตรกรลงได้อย่างชัดเจน ที่สำคัญคือยังผ่านมาตรฐานไอเสียที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนของระบบเกียร์รุ่นนี้มาพร้อมกับเกียร์สปีดหลายระดับทั้งเดินหน้าและถอยหลังช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถเลือกความเร็วได้ตามความเหมาะสมกับงานจริง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในแปลงนาการขนส่งหรือการไถที่ต้องการแรงดึงสูงการเปลี่ยนเกียร์ก็ทำได้อย่างนุ่มนวล ไม่สะดุด ด้านช่วงล่างและล้อต้องบอกว่าคูโบต้าใส่ใจรายละเอียดมากล้อขนาดใหญ่ยางลึกพิเศษเพิ่มแรงยึดเกาะพื้นทำให้ไม่ลื่นในดินโคลนระบบการสั่นสะเทือนออกแบบมาให้ลดแรงสะเทือนเข้าสู่ห้องโดยสารทำให้การขับขี่ต่อเนื่องนานนานไม่เหนื่อยล้า เมื่อพูดถึงห้องโดยสารต้องยอมรับว่าสยามคูโบต้า สองพันยี่สิบหก ทำออกมาได้กว้างขวางและทันสมัยมากขึ้น เบาะนั่งออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ นั่งสบายมีระบบปรับตำแหน่งตามความสูงของผู้ขับ พร้อมพวงมาลัย power ที่หมุนง่าย ไม่ต้องออกแรงมากคอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ใช้งานง่ายมองเห็นชัดเจนมีจอแสดงผลดิจิทัลที่บอกข้อมูลการทำงานของเครื่องยนต์ รอบเครื่องระดับน้ำมันและอุณหภูมิอย่างครบถ้วน อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเทคโนโลยีอัจฉริยะที่ถูกติดตั้งเข้ามาเช่นระบบ จี พี เอส สำหรับการเกษตรที่สามารถวางแผนการไถหรือหว่านได้แม่นยำยิ่งขึ้น ลดการซ้ำซ้อนของงานทำให้ประหยัดทั้งเวลาและน้ำมัน อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ทำให้เกษตรกรตรวจสอบการทำงานของแทรกเตอร์ได้ทุกที่ทุกเวลา มาพูดถึงเรื่องความปลอดภัยกันบ้างรุ่นนี้ติดตั้ง roll bar และโครงเหล็กป้องกันการพลิกคว่ำเพิ่มความมั่นใจในการใช้งานในพื้นที่ลาดชันนอกจากนี้ยังมีระบบเบรกที่ตอบสนองเร็วและมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นพื้นแข็งหรือพื้นดินโคลน ก็หยุดได้ทันใจ ในแง่ของการบำรุงรักษาคูโบต้าขึ้นชื่อเรื่องอะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ รุ่น สองพันยี่สิบหก ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมีการออกแบบห้องเครื่องให้เปิดได้สะดวกเพื่อการตรวจเช็ค และอะไหล่หลักๆ ก็ถูกปรับให้ทนทานใช้งานได้นานขึ้น สำหรับใครที่กังวลเรื่องราคาแม้ว่า สองพันยี่สิบหก Siam Kubota จะเปิดตัวด้วยราคาที่สูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่ถ้าเทียบกับสมรรถนะความคงทนและเทคโนโลยีใหม่ๆที่ได้รับบอกเลยว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆ เพราะนอกจากจะช่วยประหยัดเวลาและต้นทุนการทำงานแล้ว ยังเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้เกษตรกรได้อย่างชัดเจน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Siam Kubota Tractor ถือเป็นแทรกเตอร์ที่ตอบโจทย์เกษตรกรไทยในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นพลังเครื่องยนต์ที่แรงขึ้น ดีไซน์ที่หรูหราระบบการทำงานที่อัจฉริยะความสะดวกสบายในการขับขี่และการประหยัดต้นทุนระยะยาวเรียกได้ว่าถ้าใครกำลังมองหาแทรกเตอร์คู่ใจที่ใช้งานได้ทนทานยาวนาน รุ่นนี้คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด สำหรับใครที่ชอบคลิปรีวิวแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Reviews ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการรีวิวรถยนต์ รถแทรกเตอร์และยานพาหนะใหม่ๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ